Insight Podcast เจาะลึกข่าวสาร สาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ Insight Podcast สุดสะใจ ประยุทธ์ หัวร่อมิได้ ร่ำไห้มิออก จังหวะก้าว พลังประชารัฐ เผชิญ ไทยภักดี การตัดสินใจโค้งสุดท้ายของพรรคพลังประชารัฐ มีลักษณะเป็นเดิมพันทางการเมือง นั่นก็เห็นได้จากการชูว่าชัยชนะของนางสรัลรัศมิ์ เจนจาคะ ในจตุจักรหลักสี่ เท่ากับเป็นชัยชนะของพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นี่ย่อมเป็นเรื่องหวาดเสียวเป็นอย่างสูง ลำพังการเน้นให้เห็นว่าชัยชนะของนางสรัลรัศมิ์ เจนจาคะ เป็นอันหนึ่งอันเดียวกับชัยชนะของนายสิระ เจนจาคะ ก็หวาดเสียวเป็นอย่างสูงอยู่แล้ว นี่ยังจะดึงพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาลงมาด้วย ถามว่าเป้าหมายการลงสมัครของพรรคไทยภักดีมีรากฐานมาอย่างไร หากมองจากการเคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่องของนายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรม ตั้งแต่อยู่พรรครวมพลังประชาชาติไทย ก่อนออกมาจัดตั้งพรรคไทยภักดี เด่นชัดยิ่งว่าอยู่ที่พวกสามกีบ อยู่ที่พวกชังชาติ แต่การตัดสินใจส่งนายพันเทพ ฉัตรนรัตน์ ลงสมัครรับเลือกตั้ง จนได้เบอร์หนึ่งในเขตจตุจักรหลักสี่ ได้เพิ่มเป้าหมายมาอีกเป้าหมายหนึ่ง นั่นก็คือต้องการโค่นตัวแทนของนายสิระ เจนจาคะ ความน่าสนใจอยู่ที่กระบวนท่าของพรรคไทยภักดีกับของพรรคพลังประชารัฐ ไม่ว่าจะออกมาจากปากนางสรัลรัศมิ์ เจนจาคะ พลังประชารัฐ หรือนายพันเทพฉัตรนรัตน์แห่งไทยภักดี ยืนยันชูภาพพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาขึ้นสูงเด่น ขณะที่เป้าหมายของไทยภักดีก็เสนอคำขวัญสุดเฉียบว่าต้องการสกัดขัดขวางนักการเมืองกุ้ย นักการเมืองกลางไม่ให้มีที่ยืนในจตุจักรหลักสี่ ใครๆก็รู้ว่าต้องการขวางใครและคนของผู้ใด การต่อสู้ทางการเมืองในพื้นที่จตุจักรหลักสี่ของพรรคพลังประชารัฐ พรรคไทยภักดี จึงเท่ากับเป็นการดึงเอาภาพของพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชามาเป็นอาวุธในทางการเมืองเพื่อกำจัดคู่สัปยุทธ์เฉพาะหน้าในทางการเมืองของตน สถานการณ์นี้พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาหัวร่อมิได้ ร่ำไห้มิออก ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ